เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำในส่วนของข้อความ wording นะครับที่ให้กำลังใจหรือว่าให้แง่คิดอย่างในรูปที่เห็นนะครับ มีภาพประกอบสวยๆทำผ่านมือถือนะครับด้วยแอปของ Canva ทำยังไงตามมาดูได้เลยนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่มือถือเรานะครับ แล้วก็เปิดแอป Canva ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็กด จิ้มเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาในส่วนของ Canva ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยก็ตัวข้างบนเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับ เนี่ยเลื่อนไปนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ในส่วนของโซเชียลมีเดียนะครับ ตัวนี้ พอคลิกเข้ามาปุ๊บ เราก็กดเข้าไปที่ Instagram นะครับ ปั๊บนะครับอย่างนี้ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ตัวข้างบนนะครับ Instagram Post คลิกแล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราเริ่มต้นจาก Instagram ก็จริงนะครับ แต่ว่าเราสามารถจะโพสต์ในส่วนของ Facebook TikTok อะไรได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้อ่ะ พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเลื่อนนะครับ แล้วก็เลือกหาตัวเทมเพลต หรือว่าตัวแม่แบบ ที่ ระบบของ Canva เนี่ยเขามีให้เราได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ถ้าถูกใจแล้วก็คลิกได้เลยนะ แต่เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ถ้ามันมีคำว่า paid นะครับ P A I D เนี่ย ตรงนี้คือต้องเสียตังค์นะ เพื่อนๆต้องจ่ายตังค์ แต่ว่าทีนี้เราไม่เอาแบบเสียตังค์ เราจะเอาแบบฟรีนะครับ ผมพาไปทำแบบเปล่าๆดีกว่านะครับ เราก็สร้างแบบ create blank นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ พอโหลดเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ ระบบเขาจะขึ้นมาให้เราเลือกรูปตรงนี้แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเลื่อนเลื่อนดูนะครับ ว่าเอ๊ะเราต้องการหรือเราชอบรูปแบบไหนนะครับ อ่าเราก็ลองดูนะครับว่าเอ๊ะ wording ของเราเนี่ยเราจะเหมาะกับรูปภาพแบบไหนนะครับอ่าสมมติเดี๋ยวผมลองดูก่อน ผมบอกว่าเอ่ออ่ะผมบอกผมเอารูปแรกเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ มุมบนซ้ายผมก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยระบบเขาก็จะดึงเข้ามาให้แบบนี้เลยนะครับ ทีนี้มันเป็นตัวเทมเพลตที่เขาให้เรามาเนี่ยเราก็ต้องมาลบข้อความต่างๆนะครับ ที่หรือเส้นต่างๆที่เราไม่ต้องการเอาออกนะครับ อันนี้ข้อความที่อยู่มุมล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้เราไม่เอาเราก็กดเข้าไปหนึ่งครั้ง ถ้าใครเคยดูที่ผม ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้ไอ้เส้นสีม่วงๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเท่ากับว่าเรากำลังเลือกวัตถุตัวนี้อยู่นะครับ ผมจะลบทิ้ง ผมก็เลยต้องคลิกไปที่ถังขยะนะครับ ตรงนี้ปั๊บหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ ผมคลิกไปที่เส้นลองดูว่าเส้นนี้ลบได้ไหมอ่าเส้นนี้ลบได้นะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีถังขยะแล้วก็ลบทิ้งเลยครับตรงนี้ ผมจะไม่เอาเส้นนี้นะครับ ผมไม่เอาเส้นนะครับ ผมก็จะทำการคลิกที่เส้นนะครับ ให้โดนเส้นนะครับ แล้วก็ลบไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะครับ อ่าเราเหลือกรอบแบบนี้นะครับ ที่เราจะไปใส่ข้อความที่ให้มุมมองที่ให้แง่คิดนะครับ ให้เราคลิกเครื่องหมายบวก มุมซ้ายล่างนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า text ครับข้างล่างอ่านี้ครับคำว่า text ปั๊บเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเรามาคลิกที่ add a sub heading นะครับแบบนี้นะครับปั๊บเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับแบบนี้ แล้วตัว text ตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่จะใส่ข้อความใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ได้นะครับดับเบิลคลิกคือเอานิ้วจิ้มสองครั้ง <laughs> เหมือนพูดเหมือนพูดเหมือนการใช้งานบนคอมเลยนะครับดับเบิลคลิกก็คือเราเอานิ้วจิ้มไปสองครั้งแบบนี้ครับเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันก็จะไฮไลท์ให้เราอยู่นะแล้วเราก็เริ่มพิมพ์ได้เลยนะตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ข้อความได้อ่ะผม ผมก๊อปมาแล้วข้อความของผมเนี่ยผมก็มา paste ลงที่นี่เลยนะครับปึ๊บแบบนี้ครับนี่ เพื่อนจะใช้วิธีการพิมพ์หรือว่าจะก๊อปมาวางเหมือนผมก็ได้นะ ทีนี้การจะขยับข้อความนะครับให้ขึ้นบนลงล่างเนี่ยให้เราคลิกไปที่ข้อความหนึ่งครั้งนะครับอย่างนี้ จิ้มไปก่อนนะครับแล้วก็ให้มันเกิดเส้นสีม่วงๆรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอานิ้วเนี่ยเราจิ้มเข้าไปตัวในในข้อความนะครับ นะครับแล้วก็ลากขึ้นลากลงอันนี้คือผมลากขึ้นลากลงอยู่นะครับเอานิ้วเนี่ยลากขึ้นลากลงเพื่อจัดตำแหน่งของตัวหนังสือนะครับอย่างนี้ ทีนี้ตัวหนังสือตรงนี้เนี่ยบางทีเพื่อนๆรู้สึกว่าเอ๊ะสีมั่งนะครับ ในส่วนของสีนะครับในส่วนของขนาดเนี่ยมันไม่ถูกใจเรานะครับ เราไปเลือกข้างล่างเราต้องเลือกวัตถุก่อนนะครับเนี่ยให้มันเกิดเส้นสีม่วงๆแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเพื่อนๆมาดูข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ย เราเห็นคำว่าฟอนต์ไหมครับตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราต้องการฟอนต์แบบไหน นะครับ อ่ะถ้าเราไม่รู้เราลองค้นหาดูก็ได้นะครับพิมพ์ในช่องค้นหาเนี่ย พอเราเลือกฟอนต์แบบนี้ได้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราเลื่อนตรงนี้ลงมานะครับลากลงมา สามารถจะเปลี่ยนสีได้นะครับตรงนี้นะครับอ่ามันจะมี font size ด้วยไหมครับ font size นี่คือขนาดเพื่อนๆลองกดเข้าไปที่ font size ดูนะครับ แล้วก็ลองเลือกดูไหมครับเนี่ย เราลากไปซ้ายไปขวาเนี่ยเป็นการปรับขนาดของตัวฟอนต์นะครับให้เล็กให้ใหญ่ตามที่เราต้องการนะครับตรงนี้อ่าผมต้องการขนาดประมาณนี้ กดเครื่องหมายกากบาทปิดไปก็ได้ครับตรงนี้อ่า เปลี่ยนสีถ้าสีเนี่ยเราสีดำเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบเรารู้สึกว่าไม่สวยหรือไม่ชัดเนี่ยเราลองกดไปที่แถบสีดูนะครับ color เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลือกหาสีดูนะครับถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีขาวจะเป็นอย่างไรตรงนี้ ปรากฏว่าถ้าเป็นสีขาวเนี่ยมันกลืนกับพื้นหลังนะครับดูไม่เหมาะผมเอากลับไปเป็นสีดำเหมือนเดิมดีกว่าแบบนี้ครับโอเคแล้วก็กากบาทปิดไปตรงนี้ นะครับอ่าเบื้องต้นผมแนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทีนี้ผมจะทิ้งลายเซ็นหรือว่าเหมือนนามปากกาไว้ด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มฟอนต์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเพื่อจะใส่นามปากกาหรือว่า ลายเซ็นของผมไว้นะครับผมใช้วิธีการ duplicate ก็ได้นะครับตอนนี้เรากำลังเลือกอยู่ที่ตัวฟอนต์ใช่ไหมครับ มุมบนเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยที่อยู่ติดกับถังขยะเนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกหมายถึงว่าทำซ้ำนะครับผมกดไปหนึ่งครั้งปั๊บ เห็นไหมครับมันซ้อนขึ้นมาให้เราให้เราเอานิ้วเนี่ยเข้าไปแตะแล้วก็ลากลงครับอย่างนี้ นะครับแล้วทำการแก้ตัวข้างล่างนี้นะครับก็ใช้วิธีการดับเบิลคลิกหรือเพื่อนๆจะกดแช่ไว้ก็ได้นะครับแบบนี้ อ่ะอันนี้คือหน้าปากกาของผมนะครับ ลงมือทำหรือว่า starting man ทีนี้ผมสามารถจะจัดตำแหน่งมันได้นะครับ เลื่อนบนเลื่อนล่างก็คือโดยการคลิกไปที่ลูกศร บวกก็ได้ตรงนี้นะครับกากบาทเครื่องหมายกากบาทแบบนี้ครับแล้วก็เลื่อนเอานิ้วจิ้มเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ การเลือกวัตถุชิ้นนี้เนี่ยครับที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยให้เราเอามือเอานิ้วเนี่ยแตะพื้นที่รอบนอกนะครับ พื้นที่ว่างๆตรงไหนก็ได้นะครับหนึ่งครั้ง เส้นสีม่วงๆก็จะหายไปนะครับ แบบนี้ Canva เนี่ยคือเขาจะเป็นระบบที่ว่าเซฟให้เราอัตโนมัติทุกครั้งเลย เราไม่ต้องกดปุ่มเซฟนะครับ เราทำถึงขั้นตอนนี้แล้วเราปิดหน้าจอนี้ได้เลย ระบบมันจะเซฟให้เรานะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆไปตั้งชื่อก่อนตรงนี้นะครับ ให้เรากดที่ไอ้เครื่องหมายสามจุดมุมบนเห็นไหมครับ ตรงนี้ จิ้มเข้าไปหนึ่งครั้ง เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า ตอนนี้เขาจะบอกว่าเป็นเทมเพลตที่ได้มาที่ที่เราเลือกมาก็คือเป็นเทมเพลตสำหรับ Instagram Post by tissana ชื่อผมนะครับ แล้วก็ขนาดคือ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ส่วนชื่อเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ครับ add a subheading เนี่ย ผมตั้งชื่อให้เราสื่อความหมาย เพราะต่อไปเมื่อเราจะกลับมาใช้เนี่ยเราไม่ต้องมาสร้าง เราไม่ต้องมาคลิกเลือก เทมเพลตใหม่ ให้เราใช้เทมเพลตเก่าได้เลยนะครับ ตรงนี้ ผมก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งตรงนี้ครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ผมจะตั้งเป็นตัวเลขครับ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ เพื่อให้รู้นะครับว่า ไอตัวนี้คือขนาด หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า ไอ จี แล้วกันอ่ะ ให้รู้นะครับ ไอ จี Post อ่ะผมตั้งชื่อแบบนี้นะครับ พอได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนลงตรงนี้นะครับ คลิกเลือกลงได้เลย เมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราทำการ อันนี้มีหน้าเดียวนะครับ เราทำการกดปุ่มลูกศรลงได้เลยครับตรงนี้ เซฟ อันนี้เป็นการเซฟลงในมือถือเรานะครับ เพื่อนๆต้องไม่ลืมว่าตอนนี้เราทำอยู่บนแอป Canva หรือว่าเว็บ Canva นะครับ พอทำเสร็จเราต้องเซฟกลับมาที่เครื่องเรานะครับอ่าพอมาถึงขั้นตอนตรงนี้เราเอาไอ้ตรงนี้นะครับ นิ้วเราลากลงนะครับ เพื่อปิดตรงนี้ แล้วก็ปิดตรงนี้ไปครับ กากบาท แล้วเพื่อนๆลองกดปุ่มนะครับ ยกเลิกจากออกจากแอป Canva ได้เลยตรงนี้นะครับปั๊บ พอออกมาปุ๊บเพื่อนๆให้เข้าไปที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะครับ ตรงนี้ปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ตรง อ เนี่ยขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย คือรูปนี้ครับ ก็อันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆก็เอาตรงนี้นะครับ ไปโพสต์ลง Instagram Facebook TikTok ได้เลยนะครับ ก็เป็นข้อความพร้อม กับภาพสวยๆนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ